สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันที่ 13 Draconia Saga นะครับ จะมีการอัปเดต patch ใหม่ที่จะเข้ามานะครับ แล้วก็เป็นส่วนอาชีพใหม่อาโชอาเชะนี่เอานี่ซึ่งมีการโจมตีที่ damage แรงนะครับ ต้นๆของเกมนี้ก็คือแกนาเดียนั่นเองนะครับผม แล้วก็จะมีอีเวนต์มาใหม่ที่เป็นโหมด co-op 12 คนนะครับ แล้วก็จะมีลูกเล่นและกิจกรรมอะไรมากมาย แล้วก็มีในส่วนกิจกรรมเติมเงินคุ้ม เติมเงินมีโอกาสออก 10 เท่าหรือ 100 เท่าด้วยนะครับ อุปกรณ์การอัปเกรดทุกอย่างของเกรนาเดียก็จะเป็นในส่วนการเล่นคือเป็นการโจมตีระยะไกลนะครับ ซึ่งมีสไตล์การยิงที่เป็นเหมือนปืนกลนะครับ มีการหลบหลีกที่คล่องแคล่วนะครับ ปลดล็อกสัตว์ตาดาโกมอฟด้วยนะครับผม ซึ่งมีการโจมตีที่รุนแรงมากนะครับสำหรับกิจกรรมในรอบนี้นะครับ โอ้โห แบบซัดทีเดียวนี่มังกรหมอบเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของรางวัลมากมายนะครับ test ให้ดูว่าเจ้าเกรนาเดียเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับการเล่นนะครับในส่วนสัตว์เลี้ยงหมีแนะนำเอาเป็นตัวแทงนะ เอาเป็นตัวสายแทงเพราะว่าเนื่องจากว่าตัวเขาค่อนข้างบางมากแต่ damage ทรงพลังนะครับ แล้วมีระยะการยิงที่ไกลมากเดี๋ยวเรามาดูในส่วน skill นะครับ เผื่อใครเปิด save จะ ลอกของหมีไปอัพก็ได้ครับ อันนี้ตามสบาย อันนี้หมีลองวิจัยมาเยอะแล้ว ตัวเกรนาเดียให้เน้นที่attack อย่างเดียวเลยครับ เปลี่ยนจาก strength เป็น int อย่างเงี้ย แล้วก็เป็น M attack ที่บวกการโจมตีหนักๆ เพราะว่าตัวเรามันเน้นโจมตีหนักๆอยู่แล้วครับเผื่อใครจะวงล้อ skill ไปอัพตามก็ได้นะครับ ต่อไปเป็นในส่วนบังกรนะครับ บังกรหมีก็ใส่ตามนี้เลยก็ ตัวของเกนาเดียเนี่ยมันจะเป็นในส่วนสายเวทนะครับ คือ M Attack โดยตรงเลย แล้วก็หาอะไรที่มันเกี่ยว M Attack แค่นั้นเองครับ เน้นโจมตีเถื่อนๆไปเลย เน้นโจมตีหนักๆไปเลยครับว่าตัวเราก็จะเป็นสายโจมตีที่ น่าจะแรงสุดในเกมณตอนนี้นะครับ ถ้าเกิดใส่ของตรงนะครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็ status ค่อนข้างดุดันมากนะ status ค่อนข้างดุดันมาก เนื่องจากว่าเอาเป็นในส่วนตัวทดสอบนะครับ เป็นตัว EX ที่ status มาแบบ max เลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวมีขออนุญาตไปทดลองให้ดูนะครับ ว่ามันแตกต่างจากอาชีพอื่นยังไงเห็นไหมมันจะมีการโจมตีที่ AOE หมู่แรงมากแล้วก็รัวมากเห็นไหมครับยิงไม่กี่ทีคือตายเลย เดี๋ยวมีขออนุญาตไปลองให้ดูอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ สำหรับคนที่แบบว่าอยากลองเล่นต้องลองจัดครับรับประกัน damage นี่อันดับหนึ่งแน่นอนถ้าได้ยิงอะนะแต่ว่าข้อเสียของตัวแกนาเดียก็มีนะคือตัวค่อนข้างบางนะครับ ก็ตามฉบับแล้วเนาะถ้ายิงไกลขนาดนี้แล้วก็แรงขนาดนี้ ถ้าตัวไม่บางมันก็จะไร้จุดอ่อนเกินไปประมาณนี้นะครับ หมีจะบอกว่าถ้าเกิดให้คะแนนนะหมีให้ Guild War S S S เลยอันนี้เดี๋ยวส่วนในการลงหอให้ดูนะครับว่า damage เราสุดจัดหรือเปล่าหอ300บวกนะครับ ซึ่งสัตว์เลี้ยงเนี่ยมีแนะนำว่าให้เน้นไปเป็นตัวแท้งเลยเพราะว่าตัวเรา damage แรงอยู่แล้วก็พยายามเอาตัวแท้งมาช่วยนะครับ จะได้ดูดการโจมตีจากบอสนะครับไม่ต้องมาตีตัวเราดีครับดูการยิงนี่สไลด์ยิงมากนี่ อันนี้ตัวทดสอบ damage มันแรงมากครับพุ่งพุ่งโอ้โหยังยิงที3ล้าน8ล้าน10ล้านโอ้โห โอ้โหต้องบอกว่ามันโอรามาชิงก้าเลยนะยิง F16 แบบรัวมาก โอ้โห damage นี่ถึงแน่นอนนะครับ damage นี่ถึงแน่นอนบอกได้เลยสุดจัดประหลัดบอกสุดในย่านต้องเกรนาเดียแน่นอนนะครับ อันนี้ก็เป็นการรีวิวให้ดูแล้วกันว่าเป็นความต่างระหว่างอาชีพนะครับเกรนาเดียแรงมากนะถ้าเกิดเป็นเรื่อง damage นะครับ ต่อไปเดี๋ยวมีขออนุญาตพาไปลงดันนะครับ Converging Dimension นะครับผม ซึ่งจะเป็นดันห้วงมิติผันแปรนะครับจะเป็นเอเลี่ยนกับมังกรมาบุกโลกจะทำลายโลกทิ้งเราต้องมาช่วยโลกใบนี้นะครับ ซึ่งของรางวัลก็จะเป็นในส่วน Metamorph ฟรีเลยครับ1ตัวก็คือใคร ก็คือน้อง DR นะครับน้อง DR ฟรีตัวหนึ่งเลยนะครับนี่น้องน่ารัก status สูงด้วยนะครับก็สำหรับคนที่ผ่านลงดันตรงนี้ผ่านก็จะได้ในส่วน DR ด้วยนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมมาลงกันด้วยนะครับ ดันเปิดตอนไหนใช่ไหมครับ เดี๋ยวมีไปกดรายละเอียดให้ดูนะครับ ดันจะเปิดอยู่ที่ตั้งแต่วันเสาร์อาทิตย์ตอนเที่ยงครึ่งนะครับ ก็พยายามมาด้วยนะครับก็ดันตรงนี้เนี่ยจะได้ของรางวัลมากมายแล้วก็มีโอกาสได้น้อง DR ฟรีเลยนะครับ ถ้าเกิดสมมุติเราไม่มีเพื่อนทำไงเราสามารถจับคู่อัตโนมัติสร้างบอทได้เลยครับเดี๋ยวมีจะสร้างทีมให้ดู นี่เพื่อนๆอย่าลืมติ๊กอัตโนมัติได้เลยครับใช้ AI เข้ามาช่วยได้เลยแล้วก็กดรับสมัคร auto นะครับ อันนี้หมีจะเป็นรับสมัครบอท auto โดยตรงเลยเห็นไหมครับแป๊บเดียวก็ครบเพราะนั้นถ้าเกิดสำหรับเพื่อนๆที่แบบเล่น safe คนน้อยหรือว่าคนไม่มีก็สามารถใช้บอทได้ครับ ก็คืออันนี้หมีก็ลงกับบอทนั่นแหละ ดันตรงนี้จะมีทั้งหมดบอสคือ6ตัวเลยนะครับในการต่อสู้นะครับเพื่อปกป้องโลกใบนี้นะครับจากเจ้ามังกรปีศาจชั่วร้ายแล้วก็มนุษย์ต่างดาวเจ้าบุกโลก <laughs> เกมนี้มันเริ่มไปอนาคตแล้วนะเกมนี้มันเริ่มแบบออกทะเลแล้วใช่ไหมตอนนี้ มาถึงตอนที่มนุษย์ต่างดาวบุกโลกกันเลยนะครับตอนนี้เราต้องพยายามกอบกู้โลกแล้วก็ช่วยโลกให้ได้ไปเลยทุกคนไปเลยครับเย้ แต่ว่ามีขออนุญาตแนะนำนิดนึงการจัดปาร์ตี้เนี่ยคือเท่าที่หมีใช้ตัวทดสอบเล่นน่ะยังใช้เวลาเยอะเลยนะครับเพราะนั้นหมีบอกได้เลยว่าเพื่อนๆอาจจะต้องอะไรอาจจะต้องจัดทีมให้ balance อย่างเช่นอาจจะต้องแบบมีแทงทั้ง2คนแล้วก็พระ dancer เนี่ยเอามาสัก4เลยเพราะว่าบอสตอนตัวที่5ตัวที่6เนี่ยมันตบแรงมากครับขนาดตัวที่หมีเล่นมันพลังค่อนข้างเยอะนะตอนนี้ก็คือมังกรตาย3แล้วก็เข้าห้วงมิติเหมือนต่อเลยครับเราจะได้ไปเจอมังกรตัวต่อไปนะครับ มังกรตัวต่อไปนะครับ ก็ ตัวนี้มีหลาย phase อยู่เหมือนกัน เราก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็โจมตีปกติไปแต่ว่าอย่างที่หมีบอกเห็นว่าในตี้หมีแท้งมันดึงไม่ค่อยได้อย่างที่บอก คือเราควรจะมีแท้งครับ เพราะว่าถ้าเกิดสมมติบอสมันหลุดมาตี damage อย่างเงี้ยตายแน่นอนนะครับเราก็อย่าลืมหลบพายุของมันด้วยใน phase ที่เลือดเหลือ2นะครับ เวลาเลือดเหลือ2หลอดเห็นว่ามันจะใช้ท่าไม้ตายตัวมันจะเป็นสีน้ำเงินเข้มนะครับ จะมีการโจมตีที่รุนแรงมากกว่าเดิมนะครับ ก็พยายามหลบด้วยนะครับ ก็อย่างที่เตือนครับ พยายามหาแท้งที่เขาเล่นเป็นมาดูดมอนให้แล้วกันนะ ถ้าไม่ดูดมอนก็เหนื่อยแน่นอนนะครับ ถ้าเกิดมาหลุดมาตีพวก damage นะครับ แต่นี่มีบอกได้เลยว่าเกรนาเดียยิงมันจริงๆนะ ยิงปุ๊บเป็น M16 เลยนะครับ แถม damage รุนแรงสะใจมาก ข้อเสียจะมีแค่ว่าอย่างเดียวคือตัวบางแค่นั้นเองครับ ในสุดเราก็ชนะมังกรตัวนี้แล้ว เย่ ต่อไปเราก็จะขึ้นไปเจอกับมังกรตัวสุดท้ายแล้ว แต่ว่ามังกรตัวนี้จะมีหลาย phase หลายร่างนะครับ ก็รวมๆบอสที่เราตีทั้งหมดก็ประมาณ 6 ตัวได้ เราก็โจมตีไปเลยครับ บอสมันก็จะปล่อยสาย เพื่อนๆสังเกตเลยว่าเจ้าบอส ผู้ทำลายโลกเนี่ย damage มันยิงทั่วจอมัน หลบไม่ได้เลยนะ อย่างที่หมีบอกก็ต้องมี dancer ในการช่วย heal นะครับ ตอนนี้เป็นในส่วน stage phase เลือดเหลือบอสเหลือ2หลอดจะเอาจริงแล้วครับ ก็จะกลายเป็นร่างสีน้ำเงินจะใช้ท่าไม้ตายก็คืออะไร ก็คือสายฟ้าเหมือนเดิม แต่ว่าจะมีพลังโจมตีที่รุนแรงกว่าเดิมมากกว่าเดิมเยอะนะครับ ก็ต้องมี dancer จริงๆ ถ้าไม่มี dancer heal นี่แตกแน่นอนนะครับ เราก็โจมตีต่อไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้บอสก็จะเริ่มเปิดห้วงมิติมาเป็นท่ากากบาทตรงนี้ต้องหลบนะ เนี่ยเพื่อนๆ เนี่ยขนาดตัวลงไปพลังเยอะมากเห็นไหมเทนเซโดนทีเดียวเกือบตายเลยนะครับ ตอนนี้มังกรก็ตายไปเรียบร้อยแล้วครับ แต่ว่ามันยังไม่ยอมแพ้นะครับ มันก็จะดูด กลืนมังกรตัวที่เราชนะไปแล้วนะครับ เอามา เพื่อได้เป็นผู้ที่พิชิตโลกยังไงล่ะ เป็นมังกรร่างสุดยอดนะครับผม ซึ่งการโจมตีของมังกรตัวนี้ก็เป็นสายฟ้าเหมือนเดิมแต่ว่าจะรุนแรงกว่าเดิม แล้วก็จะมีท่าโอ้โหดึงอุกกาบาตลงมาอะไรก็ไม่รู้เยอะมากนะ คืออย่างที่เขาบอกว่าเขาจะมาทำลายโลกจริงๆนะครับ มนุษย์ต่างดาวตัวนี้แหละครับ ที่บอกข้าจะมาทำลายโลกใบนี้ พวกเจ้าจะปกป้องทำไมหรือ ตอนนี้ก็ถ้าเกิดสมมติหมีจะให้ดูว่าปาร์ตี้เนี่ย เราควรจะต้องแบบมีแท้งนะครับ มีทำปาร์ตี้สมมติแบบแท้งสัก2สัก3นี้หมีย้ำหลายรอบไปแหละแล้วก็ dancer สัก3-4 คน ถ้าเกิดเพื่อนๆผ่านบอส 4-5 ตัวไปแต่ว่าดันพลาด มาเจอตัวสุดท้ายมันก็ต้องเริ่มใหม่ใช่ไหมมันจะเสียเวลานะครับหมีก็เลยขออนุญาตกำชับสักนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่แบบมีสุลต่านคอยแบกแล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ แต่ว่าอันนี้ตัวหมีก็พลัง3 ล้านเลยนะ ถือว่าไอ้นี่เยอะมากนะ ยังรู้สึกว่าโดนบอสแรงเลยนะครับประมาณนี้ ถ้าเป็นสายฟรีสายเติมน้อยที่มันพลังสักล้าน2ล้านหมีว่าเหนื่อยแน่นอนดูละดูท่ามันแบบดูละอ่ะตอนนี้มังกร เหลือเลือด2เหลือเลือดเฟสนี้มันจะใช้ท่าไม้ตายสุดยอดแล้วครับ บอกแล้วเดี๋ยวมันเวอร์ครับมันปาดวงดาวลงมาอัดเราเลยนะครับอะไรมันจะขนาดนั้น มนุษย์ต่างดาวนี่ครับเห็นไหมมันปาดวงดาวตกลงมาใส่เราแล้วครับอันนี้ต้องหลบนะตอนแรกหมีก็ไม่รู้เฮ้ยอะไรวะนึกว่าฉากโอ้โหโอ้โหโดนไปคือหายเลยครับ อันนี้มันก็จะเป็นวงของดวงดาวตกลงมาก็ให้เราพยายามหลบแค่นั้นเองครับ เรามีการโจมตีก็คือมันจะมีดาวตกลงมาเรื่อยๆทั้งฉากนะครับเราก็ต้องพยายามหลบไปแล้วก็พยายามหาจังหวะในการยิงบอสนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเกรนาเดียจะสบายเห็นป่ะเพราะมันยิงไกลมากเห็นป่ะในขณะที่อาชีพอื่นก็ต้องเข้าไปอยู่ใกล้บอสโดนโจมตีด้วยเห็นไหมครับแต่พี่ชายตายได้แล้ว20 ล้าน30 ล้าน44 ล้านโอ้โหโอ้โห damage เกมนี้มันเวอร์มากเลยนะมันไปอนาคตก็คงพันล้านนะหมีดูทรงละ แล้วเหล่าผู้กล้าก็สามารถที่จะจัดการราชาปีศาจมังกรกับมนุษย์ต่างดาวที่จะมาบุกโลกใบนี้เขาจะมาพังโลกใบนี้ครับเจ้าไม่สามารถหยุดการโจมตีของข้าได้หรอกเหล่าผู้กล้าทำไมจะไม่ได้ล่ะเจ้ามนุษย์ต่างดาว ข้าจะปกป้องโลกใบนี้เอง และแล้วการประจนภัยของเหล่าผู้กล้าก็ได้ข้อบทสรุปแล้วครับก็คือเป็นฝ่ายของผู้กล้าที่ชนะนะครับสามารถปกป้องโลกใบนี้ได้เย้ ตอนแรกหมีก็อึ้งเฮ้ยมีบอสอะไรอีกบอกว่าอ๋อนี่ครับเห็นไหมเราจะได้โหตัวเหลือง150แล้วก็ได้เขียวด้วยนะครับแล้วก็ได้ก้อนโอ้โหคุ้มมากนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมมาลงกันด้วยกันนะครับ ต่อไปเป็นในส่วนกิจกรรมใหม่ๆใน patch นี้จะมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวมีขออนุญาตพูดสรุปให้ฟังนะครับคำอวยพรจากกาลาตอนนะครับ รายการพิเศษก็ไอตรงนี้ก็จะมีปกติของทุกกิจกรรมอยู่แล้ว รูเล็ตแห่งการเติมเงินอัญเชิญดาคายนะครับตรงนี้เราสามารถเช็คอินก็จะมีแจกของรางวัลมากมายนะครับเกมนี้แจกเยอะนะ แล้วก็รูเล็ตแห่งการเติมเงินนะครับแล้วก็เป็นในส่วนข้อเสนอจำกัดเวลาตรงนี้เราสามารถเอาเพชรฟ้าแลกได้ แล้วก็ร้านแรกดาโกฮาร์ดครับอันนี้เราสามารถแลกตัวเก่าได้ที่เราพลาดไปเหมือนเดิมนะครับ ต่อไปอันดับโชคดาคายก็อันนี้ก็อยู่ที่ดวงกดอะถ้าเกิดดวงดีก็ขึ้นอันดับนะครับประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนกิจกรรมอื่นนะครับกิจกรรมอื่นก็ยังจะมีอีกเยอะนะครับ คือต้องบอกว่า patch นี้กิจกรรมมาใหม่เยอะจริงๆนะครับสำหรับแบบสายฟรีสายเติมน้อยก็สามารถเล่นได้อย่างสบายใจครับหรือว่าถ้าเป็นสายเติมโอ้โหก็ยิ่งสบายใจใหญ่เดี๋ยวเรามาดูผู้มาเยือนจากต่างยุคนะครับมนุษย์ต่างดาวที่มาบุกเราตะกี้นะครับ อะไรเดี๋ยวบุกเสร็จคือมนุษย์ต่างดาวมาบุกเสร็จก็จะยึดโลกกันเลยเหรอวะไม่แบบคุยกันเฮ้ยนายเราขอดินแดนอยู่หน่อยอะไรแบบเนี้ยไม่คุยอะไรอะไรกันสักนิดนึงเลยมันจะบุกค่าเดียวเลย ในตรงนี้ก็จะได้ของฟรีมานะครับการเดินทางของผู้ข้ามเวลาก็มีแจกของฟรีเยอะมากนะครับ การละเวลาโกลาหลนะครับตรงนี้ก็จะมีแจกของก็แค่เล่นของขวัญพิเศษตามที่เขาบอกแค่นั้นเองครับ นี่กิจกรรมที่ดีสุดดาวอวยพรตรงนี้คือเปิดไปจะมีโอกาสได้เพชรถึง 300,000 200,000 โอ้เพื่อนๆลองไปดูเลยตอนแรกที่หมีเล่นน่ะหมีกดไป3คลิกหมีได้คืนมา 8,000 โหเล่นฟินเลยนะกิจกรรมตรงนี้ก็เป็นกิจกรรมที่คนรอมาเยอะครับทีมงานก็เลยจัดให้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนมหานครอันยิ่งใหญ่ห้วงมิติดันผันแปรตะกี้หมีก็เพิ่งพาไปลงนะครับก็เป็นในส่วนการต่อสู้กับราชาปีศาจมังกรและมนุษย์ต่างดาวที่จะมาครอบครองโลกใบนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็มีได้ DR ฟรีด้วยนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมลงด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามา ดู เมตามอร์ฟตัวใหม่นะครับอย่างเจ้ากาลาตอนนะครับผม นะเขาจะบอกเลยเป็นผู้ครองโลกนี่ กาลาตอนก็คือเป็นราชาปีศาจมังกรที่มีอำนาจสูงที่สุดบนโลกใบนี้แล้วนะครับ ก็ status ของเขาก็ค่อนข้างสูงมากนะครับสำหรับการจะทำราชาผู้ปกครองโลกคนนี้นะครับผม เดี๋ยวมีจะขออนุญาตเปิดให้ดูแล้วก็วิธีผสมกาลาตอนนะครับสำหรับคนที่แบบว่าเอ้ยมันต้องมีวิธีการทำยังไงหรือพี่หมีก็ไม่มีอะไรครับก็คือเนี่ยสุ่มให้ได้ครบ4สีแล้วก็มาผสมกันก็กลายเป็นราชาผู้ปกครองโลกแค่นั้นเองครับ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยเพื่อนๆคนเลือกตัวที่เพื่อนๆไม่มีอย่างเช่นเพื่อนๆอาจจะแบบไปเปิดเกลือได้3ตัว3ตัวขาดสีแดงใช่ไหมเพื่อนๆก็เลือกสีแดงแค่นั้นเองครับ ขาดสีไหนก็ค่อยมาเลือกแค่นั้นเองเพราะว่ามันต้องใช้4ตัวในการผสมอยู่แล้วนะครับประมาณนี้ อันนี้สีฟ้า ก็แค่นี้ครับเดี๋ยวมีขออนุญาตสุ่มให้ดูเลยแล้วกันนะครับมีตั๋วฟรีอยู่แต่ว่ามีอาจจะแบบสุ่มให้ดูแค่ว่าต้องทำยังไงสำหรับตัวนี้สำหรับผู้เล่นที่แบบว่าจะได้รู้วิธีทำนะครับประมาณนี้ หรืออาจจะเป็นผู้เล่นใหม่ก็ได้ที่ไม่เคยเล่นแล้วแบบหุ้ยเห็นแพทนี้โอ้ เจ้า เกนาเดียน่าเล่นมากอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ลองมาเล่นเปิดใจลองมาเล่นได้นะครับ โอ้โหตอนนี้กาลาตอนยังไม่ออกเลยสักตัวนะครับแต่ว่าน่าจะออกแล้วเพราะว่านี่หมีเปิดไปที่50โลมันจะการันตีอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆเจอตัวไหนก็ที่ชอบก็สามารถกดบันทึกไว้ได้นะครับ ยังมีตะกี้ออกกาลาตอนตัวฟ้าแล้ว มาอยู่ที่ว่า นี่ครับ นะอันนี้มีออกสีแดงแล้ว สบายเลยครับ นี่ออกสีแดงตัวแล้วครับ เราก็กดสุ่มไปเลยครับจนกว่าเราจะได้ครบสีแค่นั้นเองครับ นี่หมีก็ได้สีฟ้าสีแดงแล้วสิ่งที่หมีขาดก็คืออีกแค่2สีใช่ไหมหมีก็จะพยายามไปล็อกตัวหรือมันก็เปิดสุ่มเรื่อยๆหรือเราอาจจะเปิดในช่วงการันตีตอน50โลครับมันก็จะมีให้เราออกมาประมาณ5รอบมันอาจจะออกตัวที่เรายังไม่มีประมาณนี้นะครับ ของรางวัลก็จะมากมายนะครับในการที่เขา สุ่มครั้งนี้ ได้ตัวแดงอีกแล้ว <laughs> ตัวแดงมีซ้ำแล้ว โอ้มีซ้ำแต่ไม่เป็นไรครับได้ตัวซ้ำแล้วก็เก็บผสมไปทำอีกตัวหนึ่งก็ได้ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ตัวละครหมีครบแล้วหมีก็เลยขออนุญาตกดรวมให้ดูนะครับเราใช้ทั้งหมดก็คือ4สีนะครับนี่สีแดงสีเหลืองสีเขียวสีฟ้านะครับแล้วก็ใช้ฐานวัตถุดิบเป็นตัว SSR ตัวอื่นด้วยนะครับอย่างเช่นหมีก็จะเอาน้องนกไปลงอะเนาะเพราะไม่ได้ใช้นะครับจงออกมาราชาผู้ปกครองโลกกาลาตอนได้เลยนี่ได้รับราคาใหม่แล้วนะครับนี่ข้าคือ Overlord ผู้ที่ปกครองโลกใบนี้ยังไงล่ะ นี่มีก็แนะนำวิธีการทำทุกอย่างเรียบร้อยนะครับสำหรับคนที่แบบว่าอยากจะได้เทพยากรกาลาตอนนะครับผู้ปกครองโลกใบนี้ราชันแห่งสูงสุดแห่งเหล่ามังกรอะไรก็ว่ากันไปนะครับประมาณนี้ status ของกาลาตอนค่อนข้างสูงมากนะน่าจะเป็นตัวละครที่สูงที่สุดต้นเกมมาแหละ สมกับฉายาราชาผู้ปกครองโลกนะครับประมาณนี้ แล้วนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของ patch นี้นะครับก็ขอให้คนเล่นเกม Draconia Saga อย่างมีความสุขนะครับหรือใครมีคำถามอะไรก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้